ได้กินข้าวแล้วก็สิได้ขึ้นป่าพุ่นละ
อืมทุกคนกินกันเรียบร้อยมาทุกคน กินข้าวได้บัดนี้
มักบ่งนี่ มาเด้อมาเด้อ กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุคน
มันเกิดว่าปลาไหมปลาไหม
มื้อนี้แหละสิขึ้นป่านะ จักสิแนวเลิศดอกบัดบัดจะขึ้นป่าแล้วกับฝนสิตกกูเธอทุกคนเอ้ย
มาเฮ้ยเอา
มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดนั้น เฮ็ดนั่นเลยว่าซอยจ้ำเอาบ่
จำกับเขากินมั้ยจำไปเยอะๆอยู่นะแต่ว่าพอแล้วอันนี้
ซอยจ้ำปลานิ่นทุกคน เมื่อคืนนี้ก็กินเป็ดไปแล้วซอสนึง
จำมันต้มอมน้ำมันนะผม
ปลานิ่นซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ทุกคนเว้า
เจ้าว่าซื้อนะ
เออเว้าสีอันนั้น น้ำบ่ เว้าสีเฮ็ดกินแต่เมื่อวานนี้แล้วเมื่อคืนนี้
จำใช่ใช่
บ่ทอนเพิ่นอันนั้นเลี้ยงอันนั้นนะ
โอ้เลงเป็ดนะ
เลี้ยงเป็ดนะเพิ่นคู่สองได้เลยเด้
ท่อน มาเลงเอฟซีทุกคนนะเออเลงเลงนะเลงทีมงานมันหน้า
เลี้ยงทีมงานวันหน้า
สบายดีทุกคน
เขาบอก
ทอน
สิเฮ็ดอัน ซอยจำแล้วก็มีนั้นพร้อมบ่
นะ
ใส่เบอร์มะขามพร้อมบ่ต้มนะ
ใช่เลยแม่
เออใส่มะขาม
ใส่กับพ่อเออ
เฮิงเฮิงห้าสลึงเลยวะ
โง่ได้สไตล์โง่เลย
อาจสิมีเสียงรบกวนนะทุกคนเพอเพิ่นนั่นสีข้าวยังลุมนะ
พอเป็นลิ้นหุ่นยนต์ซื้อมาไหม
พร้อมแฝงวะเฮ้ย คือวะเฮ้ย เราลิ้นได้แล้ว
ว่าสิขึ้นป่ากะฝนกะสิตก
มืดตาแล้ววะ
กูเธอเลยทุกคนเลยสมโมนี่มักแข่งฝนขนาดนะ เดี๋ยวสิมาเต็มล้างพักล้างไปเลยไว้ท่าประทนใส่หูสีเคอลงไป
โอตะไคร้
ชิโร่หูข้าเลยจ้า
นี่คือเชฟคาเล็กตัวนะ
หยุดลงแล้ว
นี่น้อยนี่มันคือบีมเลยนะเพื่อปัด
เตี้ยวเยอะข้าวโม่ไปเกิดเตี้ยวได้ไป
เอากระดูกซีนเอาซีนเธอมันได้นะ
ซีนชิโร่
ซีนกระดูกไก่ค่อยเว้นนะเด้
ไปไปกินไปตนไหม
เยอะแข่งบ่เอาใช่ไหม
โอ้
หอมลง
ยัน
คือบีมเตะตุ้ย
กลังละ
ยันบออย่าเอาอันนี้โอ้อันนี้นะบีมันแตะอยู่แล้วนะเห็นหรอ
ดิ
เอาสิจกเอาก่อน
จำคือบ่ทอนแม่
<laughs> ทอดหัวโคตอนไหนเนาะทอดเนาะ
เออ พอได้ให้ทำมึงตี
หัวโคได้ปะทอนนะ เรื่องอาหารการกินต้องไว้ใจปะทอน
ไม่เลิงอีบ่มีดเอามาแต่ไทย
ขีดก่อนได้ มันจะได้เข้าเข้าไปเลยสันนี้ เอาปาดไปกันนะพี่ เออหน่อยเลย
สร้างไหม
แล้วมาทอดไปเชฟท่าเล็กเองนะ
เชฟกระทะเหล็ก
โยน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 
มาเอาพักอยู่บนเก่าทุกคน เอาพักเอาแต่พักโบนะ ล้างพักล้างนี่ก่อน งามอย่าไปด่านเลยคุ้มฟ้าคุ้มฝนมากเลยทุกคน อยู่เหอะละลาละแดด โทรหาแล้วบ่น้องตุยนุยบ่ทอนนะ
ฮะ
มาแล้วบ่
ยัง
ข้าวกินน้ำพูแล้วเนาะ
มาทำน้ำก็ มากินน้ำเฮาอะไรนะมาตัวเดียวนะ
<laughs>
<laughs> นี่ไหน
บ่ทอนยานบ่อิ่มทุกคน เอาน้องตุยนุย
เฮ้ยเลยไปกินใช่ไหม
เอาน้องตุยนุย บ่ไปก็ย่า บ่ไปก็ได้
เฟรมบ่ เจ้าบอก
เอาดอกสั้นเอา
เจ้าบอกไปไรแงบ่คุณแงบ่
เอาดอกสั้นก็ได้
โอ้สีไม่โดน
อืม คันเฮ็ดมื้อวานนี้แห้งซีนสดคักอันนี้อันนั้นเลย
อันนี้เนาะเจ้ามากให้ตาลงไปนะ
เอาเฮาตู้บ่แล้วตากขึ้นมาแต่บ่มันไหม
จะซื้อใช่ไหมอาจารย์นี่
จ้ะ วินตับตับอยู่
โอ้ เงินนั่นเลย เพิ่นก็มาทอดเอามีกระดูกทอดเลย
อ๋อ
ง่ายจะได้เป็นเรื่องทอด
เนี่ยอย่าเล่มนะเพิ่นว่าคันเพิ่นเฮ็ดละ
เดี๋ยวเขาสิไว้หนังน้อยได้นึง
อืม ป่านะเนาะป่าใหญ่เนาะ
อืม
มันมันยาก
เอาหมดอีกกัน
อืม หลายคนนะบ่ทอนเนี่ยบ่อิ่มเลยนะ
ไง อ่า
เออจงว่ากิน
ปีนสุดยอดเลยตามก่อน
โอ้ สองตอนซ้ำมากินเนาะ
อ๋อ อยู่ที่มันอยู่ที่คนเดี๋ยวคนนะคนเฮ็ดนั่นนี่เดี๋ยวเซิร์ฟเบิ่งก่อนนี่สมมติแบบคนธรรมดาธรรมดาแบบคำ แบบเขาบะม่อนกับพี่สะพายเฮ็ดนี่มันคือบ่ทอดเฮ็ดทุกคนเลย
อันข้อเฮ็ดนี่ ส่วนหลายในชีสมันน่ะสิติดอยู่นี่ส่วนหลาย
ได้ได้ตรงใหญ่ทุกคนเลย
อ๋อ
โอ้น้อยหลายได้ชีมันนะ
หลายแล้วบัดซอยนี่ก็บัดคันแล้วก็
อ๋อ
หลายขนาดเลย
ฮะเดี๋ยวจะตัดก่อนเอ็นน้ำต้มเลยเอ็นต้มปิ้งเนี่ย
เงาเงาขึ้นมาเลย
เฮ้ยง่ายมาเลย
บายดีหากระซวยหน้าทุกคนเลย ลื่นแต่เหิงเจ้าแปลงรถ
นี่
พอพออี
ทุกคนเนี่ย
ลมใหญ่สุดยอดแล้ว
ล่าไปได้ พออีล่า
เออเอาทิมทุกคน
อันนี้ค่ะสิเอาไปต้มตัวนี้นะจงเพื่อแม่บอกเพื่อแม่ปิ้งเนาะ
เออ สองสามต้นกระดูกกระดูกสลังมันนะ
ต้มเห็ดน้ำซุปพอได้สดทุกคนอ้าว
ยางมัน
นิสัยบดี นี่ค่ะต้ม
โดนจ้องไอ้คน
บ่แล้วเราต้มน้ำซุปเด้ จงเฮ้ยคุณแม่จงเฮ้ยแม่
ฝากให้กินกินกิน มันไม่ว่าต้ม
เอาเราว่าเฮ้ยจงได้ อันนี้เราจะต้มไว้ทุกคน ส่วนขี้มันนี่สิหล่นนะหล่นเชื่อเบอร์พัก
พี่ดาวมันบอกว่าปอหนัง
ฮะ
เอาเอาเอามันปอหนังเลย
เอาหมด ซอยซอยแล้วก็เอาหนังออก เอาหนังออกแล้วก็ซอย
นี่ที่เขาสิปอหนังอ้อยง่ายเลยทุกคน เคยเห็นป่ะปอหนังอ้อนะ
บ่เคยได้เคยแต่เอามาไม้อันนั้นเลยเฮ้ย
เคยปะ เอาไม้กระดิบอ่ะโอ
ไม้อันปิ้งขนีบอ่อนอะไรกิ้วกิ้วอ่อนอะไร
้ ต้องสูตรบะทอนนะดิทุกคนเลยบะทอนนี่มันต้องเอาไม้กระดิบเลยทุกคนง่ายๆเดี๋ยวเบิ่งกัน
เออเล่นบ้านะโม่มันยาวเลยน้อยยืดอ๋อเลย
<laughs> นะ
ว้าตัว
สูตรของทอดแล้วนี่
ระดับ มันระดับเชฟเลยนี่สิได้
โอ้
ตัวมือไม่วัน
<laughs> สูตรของทอดง่ายๆทุกคนไม่ต้องเอาไปปิ้งไงท้อ
ว้าตัวสีนี่เนาะ
ถือว่าอ๋อเกือบเกือบสุดต้นแล้วนี่
โอ้ บนบัวบ่เล่มก็ยากบ่ทอดเอ็ดน้ำมือเล่ม
<laughs> ได้แต่นางซื้อเลยทุกคนเลย
เอาหนักก้อย
หืม
รอเด็ก
เอาอะไร
โอ้
ว้าตัว มันฟ้าเลย
ก็หลายนะชีปลายสมันตุ้ยวะ
ตัวบันบันเอาไปซอยแล้วก็คั้นส้มเนาะมันคุยอีก
เออ ถือว่าหนังมันเอาเลย
อืม
ก็ สิตีกระดูก
มันก็สุดคักอยู่นี่แล้ว
หนังมันนะฮะ อันฟักเซอร์น้ำอันนั้นก็นี่น้ำจิ้มก็ได้
เออ
มันจึงเป็นคุยตุ้มลุยนะมันเปยมันนะ
มาหาเบิ่งตอนบ่ทอนซอยเลยทุกคนมันได้ดีทุกคน นี่ยากะมาจากผู้เดียวยาได้ สี่ห้าเม็ดสี่ห้าอย่าง มันเป็นอะไรไปร้านได้หรือเปล่าวันนี้นะคะ
ได้
ไหวปะ
ได้ กินยากินยาแล้วก็ไปได้ทุกคนเลยถือไปน้ำยากันทุกคน
ยา คือไปกินตะป้าพร้อมทุกคนเลย น้องคันบ่ไปพัด บ่มีคลิปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้ว
มอนโมจักแล้วอากาศแบบนี้นะเขาเอิ้นว่าเมียจะเมียกำลังท้องกำลังไส้
เมทองพอวะ
<laughs> อ่าแม่นว่ามอนฮะ
แม่นได้
เมียกำลังท้องกำลังเป็นพอบังหำแล้วทุกคนเลย มอนนะ ฮะเอ็มแล้วเลย ฮะ
ปล่อยลา
พอบังหำครับ
ปล่อยลาได้
พออีลาวะ
นั่งได้
ไปย่าน้อยไว้
ย่างได้ทุกคนเอ้ย
ยังบ่ทันได้เอาง่ายทุกคนเลย
หกเจ็ดปีพอแล้วทุกคน
เธอบ่มอนเท่าก่อน
สามเม็ดทุกคน มอมอนนี่กินยาเก่งทุกคน
กิน เอาน้ำเมาไปเนี่ย ตัวนี้
ตัวนี้โปกกับพ่อแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สามฝา โอเค
ตัวนี้กินง่ายก็มุ่ง
สิมาล้างผักไว้ก่อนทุกคน คือบ่ก่อน ซักหนังมันแล้วก่อน ล้างผักโบด น้องเปก็ใส่บ่
โอเคใช่แล้ว ทอดกดเลย ใช่แล้วกิน
ผักก็มีบ่หลายทุกคน <laughs> มันยมมันเยี่ยม
ผักโบดก็ปิดหลายแต่ว่าซอยหลายๆป่ะ
หลายเติบได้
หลายแต่ป่ะ
เออ
ถ้าหลายแต่เราค่อยเอามาเสิร์ฟบางเขาก้อยเอาโอ้ยชีสนะ
เออ
น้ำแก้วพร้อมด้วย
ผักหอมเปรนี่ย่ำย่ำฝนนี่มันสิงามทุกคน แต่ว่าผักบัวผักหอมนี่มันสิปูยาก บ่คือย่ำแรง เสียงกะอาจสิดังแน่ สอดสวดอยู่
ทดลองคนย่นอยู่ที่ล้างเนาะวะ
พอเพิ่นซื้อยนต์มาใหม่ทุกคนเลย
ทดลองเครื่องยนต์
ซื้อเครื่อง ซื้อเครื่องบินมาใหม่ก็เลยลองเครื่องบินอยู่ทางทางตลาด
ลูกจะดึกจะเสา น้อย โอ้โคกี้มันจะจังเยอะเลย
อืม ไปมื้อนี้เนี่ย
ยินน้ำมาเลย
บัดมานะนะพูดก่อยมาบัดมือจะมานะ
เออเครื่องไข่ไป
เออ
ปิดแล้วเนาะอย่าดังเจ้าเลย เจ้าดังฟังฟัง ไป
ไปบ้านนี้เฮาสิหาขุดก่อยมาให้อีก ก่อยขุดก่อย
รอที่เขาต้องปาดดูบ่ะ
ซอยบัดนี้งามแห้งเลยซี
โอ้พระบรีนี่เฮ็ดไม่ได้ได้นี่นะสีนี่นะมาทอดพอดีละ
นี่นะ
เซฟทอนพอดีเลยทุกคนนะ สีลายแดงอ้อยนี่นี่โอ้ยยาได้
<laughs> บอกพอเห็นแต่สีแดงๆนะตีจุดตะหนังหมด
นี่
เดี๋ยว
บ่ได้เสียดายเลยนี่เอาไปต้มเมื่อนั่นนะแม่นบ่
เออต้มอะไร
นั่นแหละเอาไปตอนอย่างเยอะนี่นี่เอาไปกินมึงเอาเลยกันดิ
กับอัน เออ อันนั้นซอยเอ็ดเรือ โลกคนใกล้เลยหนังมันก็อ้อนำเบิกอ่ะเห็นโคไก่ครั้งแรกนะตัดพ่อมันก็แล้วที่หนิ่งเนาะเลยนะตัดตกเลย
อ๋อตัวแดงสวยครับ เฮ้ยพี่
หืม
เฮ้ยแบบนี้นะ
เออ
ไอ้แดงสวยเลยนะสีตัวนี้นะ ไอ้แบบถ่ายถ่ายของเขา เนี่ย
แค่
อ๋อเด็กข้างเลยเนาะโอ้หลังมาสีสันงามมันเลย ไอ้หลังกูอยู่เยอะสิเว้ย
ซอยพักทุกคนเลย
รับรองอร่อยเวอร์ มาโต้กันยังนั่งอยู่
ฮะ
มาโต้กันยังนั่งอยู่หรอ
มาโทษนะนะอยู่ตีนนั่นเลย
น้ำมาโต้ลงอย่างเลยนะคุณ ครับ
อยู่ตีนกระโตกน้อยนะ หย่อมันดูกระโตก
นี่เนาะ
ตีนกระโตกง่ายนะเอามันดู
นี่นะ
เออ
โอ้ยมาอีกคนนั้นอย่างมันยังอยู่
ท่านกันขนาดแป้งเฮยอีน่ายนะไปฮะ
มีตักแล้วเนาะ
เออ ขึ้นไปนอนป้าจะขึ้นจะเลิกทุกคน ลงมาห่อข้าวต้มอีก ซอย มีดก็คักขนาด
มาเจอได้สมินเนี่ย ฝั่งไทยเหรอ
มาแต่ฝั่งไทยผู้ได้มีดนี่ได้
โอ้
ของแท้นี่
คนเบิ่งก็อยู่ไทย
เออคนเบิ่งก็อยู่ฝั่งไทย
แต่ว่าคนคนซอยใช่ไหมคนไทยทั้งคนนะ
ซอยก่อนซอยกันแล้วไว้ๆทุกคนเลย
เวทเวมันเนาะ
ได้กินข้าวแล้วก็สิได้ขึ้นป่าพุ่นละ ซินสมัติคักไปลึกเนาะ
อันตลาดสวรรค์ไส้คอยรอคอยรอบ้านนี่ อันคอยว่าโอ้บ่แม่นแถวทางอยู่บ้านอันแถวบ้านแถวเซโน่คอยแล้ว
คน
เฮาตลาดสวรรค์ไส้ขายเครื่องแบบก้อนแบตมันเลยอ้ายอ้ายเอายังบ่อ้ายคนร้อยคนร้อยเจ้าชก
เออ
เจ้าจนอายมันเลย
พอว่าคนโลแล้วก็ยูซีจะจับเข้าไปแล้วเนาะ
อ่า แบบเฮาบ่ได้ได้เถอะก็แบบยืมมือดึงเอานะจะได้แต่ละหม้อแต่นี่หม้อนั่นนะ
เออ เอาอัน คอยเฮาตลาดหลักแปดนะมื้อนั้นน่ะดึง <laughs> ดึงเสื้อจะอยู่ห้า เออว่ะลึกแท้
เจ้าโถยเล็ก เอาท้ายคลายสวดคลายสวดคอยแหละเอาเจ้ากองกัน เดี๋ยวหน้าแห้งเขาครับป้อนเขาอันบ่เขาโคสัตว์โคป้อ
เขาเผาอยู่บ่
ฮะ
เหม็นบ่
น้ำจำจูอยู่ น้ำแต่พื้นนั่นไหลซ้อสีสีอยู่
อัน
คือเดี๋ยวกับตลาดแบบหน้ากระจานแต่ว่าแบบน้ำมันลอดพื้นแบบน้ำมันลอดพื้นเย็บคนเย็บเพิ่มมันมาๆนะ
อืม
เหนียวหน่อยปะนะ
อัน ตลาดอัน
ว่าจะได้คลิปลง
วันนี้นะ ที่พาเฮาไงเล็บ
เออ
มันที่บอก
ปลาเตอปลาตัวนี้น้องกองไง อิ่มกันทั้งครอบครัว ปลาตัวหนึ่งอิ่มกันทั้งครอบครัว
เพราะอันบางคนก็ว่าอันกินซ้ำนี้บ่รวยตายบ่
<laughs>
เอาสิลืมมารวย
นี่แหละชีวิตมันนอกมันนาทุกคนเอ้ยกินซัมมี่แหละ
บางคนก็ว่าบุหรี่มาหลายว่าเรื่องอันตักอาหารทุกคนว่าเมื่อตักหลายๆถ้วยนะตักหลายถ้วยเนี่ยลองตักแล้วมันบ่แซ่บทุกคน
<laughs>
ต้องแบบญาติกันแบบบ่แม่นญาติกันแบบกินหลายๆคนนะนะ
อันว่าง่ายๆคือแบบอันขั้นทุกคนบ่บ่มาลองใช้ชีวิตแบบเฮานี่บ่เข้าใจทุกคน
แม่น
ว่าการเป็นอยู่เฮาแต่ละมื้อนี่กินอันนี้อันนี้มันจะแซ่บนะทุกคนคันมันมีหลายแบบทุกคนแบบของทุกคนนะนะแบบ เอฟ ซี บางคนที่แบบว่าเออกินแบบซ้ำซ้ำเจ้ากินแต่ว่าซ้ำเจ้ากินเนี่ยมันนะทุกคนเลย
หลายคนก็มักเว้านะ
มันหลายแล้วอ่ะกินมันหลายแล้วมันบ่แซ่บทุกคนก็เฮาอิ่มอิ่มมันเลยก็ยาก แต่เฮากินซ้ำนี่ไง
คันเฮาบ่อิ่มแล้วเฮาก็ตักใหม่ทุกคนเอ้ย
เออ
แค่นั้นแหละ ทำเบิดก็บ่เลย
คันมันเหมือนแรกๆทุกคนเลยปัดข้าวกินกำนำอะไร
<laughs> กินซ้ำนี่นั่นแหละ คือบ่ตักหลายๆถ้วยแน่มื้อไฟกันอยู่บางคนก็มักเว้าในแนวนี้แหละ
นั่นแหละสไตล์ของผมบอก
อืม เรียบร้อยทุกคนซีนป่างามขนาดเลย เด้งๆใสๆอันนี้อันนี้ขนาดแช่ตู้เย็นไว้แล้วเลยนี่ถ้าเอามาแล้วเฮ็ดรสในแห้งใสกว่านี้ทุกคนเลย ผักก็ซอยไว้เรียบร้อยแล้ว ย่างแต่มะนาว มะนาวบ่ทันได้มาปาด แล้วก็เอาไปโคขี้มันก่อนบ่ นี่ พี่สะใภ้สองคนก็มาแล้ว
ไปทอดไก่เรื่องไหว
ผู้สาวบ่ทอนผู้สาวบ่ไล่มาท่าได้คุณพ่อยังบ่ทันได้กินข้าวเลยนะ
ไก่เด้
ไก่พี่ด้วยเนาะ เดินทางขึ้นป่าน้ำกันมื้อนี้นะหลายคน ฟ้าวให้กินบ่ทอน
ฮะ
ผู้สาวมาแล้วนะ
ทุกคน อันทุกคนบ่ต้องสงสัยนะทุกคนว่า สาวบางแค่นั้นมันมีดีแน่เลยนะเดี๋ยวเพื่อทุกคนไปถามมามอนมึงนะว่า <laughs> มันมีดีมันมีดีเดี๋ยวเลยทุกคน
สาวบางแค่นี้นะ
บ่ทอนบ่ทอนทั้งบ่ไล่แล้วก็ถึงเงินบ่มอนไปเอาบางแค่สามทุกคนเลยทุกคนเลย
สามคนทุกคนเอาสาวกูแค่ทั้งหมด
มีดีเดี๋ยวเลยเนาะ
เออ
ยอดได้เหี่ยว
อันนี้
เก็บทอนให้แล้ว
จำเนาะข้าวข้าวเหนียวจำเนาะ
เขากินเท่านี้จะแซ่บแล้วที
แซ่บแล้วเนาะ
อ่าเอ้ยจำเท่านี้ก็แซ่บได้แต่ว่าเขาจะเสิร์ฟน้ำจิ้มมัน
โคขี้ป่า อ่าต่อ ดึกแล้วสิ
สบายดีทุกคน
หลุมไปเอาบางแขนจะมด
ไปลึกแค่นั้นเนาะ
สาวแขนงามขนาดนั้นนี่เลยเอาไหม
ไปลึกแน่ทอนก่อน
เด็กแท้
สาวบะทอนนี่ก็เพราะว่าบะทอนน่ะเยอะน้อยๆดอก
ตัว
แม่คุ้มมาแล้วทุกคนเลย
เด็กแท้
เออกันยังเนี่ยเนาะ
แม่ แม่งำมาเลย
สตุ้ยหมดแล้วตุ้ยหมดแล้ว
บ่รับพอดี
ผู้ดีได้
ดีปะ
เออ
กูเจ้าแล้วน้อยเนาะ
ตุ้ย แมนบ่แมน
ซ้ำมัน อินเนโยดกับอิตาบุญเลย <laughs> ขี่รถเดี๋ยวจะยกล้อ
บ่เห็นเลยโผล่นะ
แม่งำมาเลย เอาโทษนาย
เอาไว้เริ่มใช่ไหมแก้วแล้ว
สิมาคอย เสียงดังก็ขอโทษขออภัยนำได้ทุกคนเลย เบะการเพื่อมัน อยู่บ้านอยู่เฮิร์นมันก็แนวนี้แหละทุกคนยามเช้าๆบ่ทันได้มีคือ
ยำมันเสานี่นะ มะนาวมีน้ำเลย
มันมีน้ำบ่เฮิร์นยากกว่าสีอันนี้นะ
ฮะ
มะนาวเลยนะคือมะนาวตัวมะนาวปีนะ
บอกแค่จะจ้าคือมัน มาเยิน
เขียนแฮวเลย
รีบได้กับ รีบได้กับผมมะนาวนะผมนี่นะ ผมเปิดมัน นะ เปิดเอาน้ำผมนะเหมือนไหน กินผักอะไรกันนะ
มันมะนาวน้อยๆค่ะเห็นมั้ย
เรื่องปะ
น้ำต้มปลากระซ้ำสีสดทุกคนเลย หลายขนาด อ่าตัวหูป่าไปเปื่อยเลยนะ อันนี้โคขี้มันซักรถบ่ตัวนี้นะ
ฮะ
ซักสะถ้วยเลยบ่
มองไปแล้วครับนะเออ
นี่ขี้ป่า นี่ต้มป่า ตักต้มป่าก็กินข้าวก่อนนี่พอ
จะแล้วแล้วบัดสะพอตุ๊
ตักต้มปลาก่อน
ไปไม่ได้ มันเรา เอ็ดรุ่น นี่แล้วก็แล้วค่ะ
เพื่อจะมาว่าในบ้าผมไง ฮะ ลูกปัสตะลูกปัสตาผมเพื่อว่า
จักพอดีอยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้ซิมเลยนะ
บ้าของเขาเอิ้นนะ เจอก็
แล้วก็ห้วยพักเซอร์แล้วก็แล้วบ่
เออ
นี่นะ
ไปผักจะทำล่างเส้นแล้วก็หยิบเส้นแล้วก็ เจียวครับ
อืม น้ำต้มนะกันยังไม่ทันห้วยซิ
หยิบเส้นแล้วก็
จะน้อยแต้ว อีแต้วกับห้องเยอะเข้า ใส่มือนั่นล้างมือแล้วทุกคน ได้หลายขนาดเลย
ใส่ซากเข้าอยู่ซิเลอร์วะ
อันนั้นบอแมนจุพี่บอลุงป้านสากเมื่อคืนนี้นะ น่ะตัวสายสีดำนั่นนะ โอ้โหมันนะ
มาแก้กัน
มีค่าน้ำค่าน้ำจิ้มอยู่แป๊บหนึ่ง
น้อย จ่ายข่าวราคาบี
จ่ายได้ได้
อืมทุกคน กินกันเรียบร้อย
ไปดิเฮ้ย
จำป่า
มาเคยยังอยู่ เอาสิทาน ยังพี่
เอามาทุกคนกินข้าวด้วยกันมานี่
มาเด้อมาเด้อ
ที่ได้ต้มมาบลา
มาทุกคนกินข้าวได้บัดนี้
หมูมักบ่งนี่ มาเด้อมาเด้อ
ตอนนั้นได้จ้ะ ชิลจูมากเลย กินแล้ว
เออลามากินเขากิน
กินแล้ว
กินแล้ววะ
เดี๋ยวมาสุ่มไหม
มาแต่เสา
เช้าก็เลยแปดโมง
แม่นบ่
ปลายเตอเลยได้แปดโมงปลายเลย
ส่งเขาเตะเต็มซื้ออีเนาะ
เอาเราเขาตื่นแต่เช้า
มันบ่มีตะเวนแต่ซื้อมื้อนี้นะ
เอาอยู่ตื่น
เอาเวลาไปเตะทองเธอลุก
ตื่นเจ็ดโมงกว่าตลอดเลยครับเจ็ดโมงครึ่งก็ตื่นตัวไปงาน
ห้าโมงนี่นึงข้าว
อ้าวแปดโมงเจ็ดโมง
อันเยอะกว่านี้ก็มีกว่านี้
ยืดผู้ใหญ่ก็ช่วยเนี้ย
มีแต่มาฟักเนาะ
นี่นี่เรื่องเยอะๆ
ปั้นปั้นกระดูกกับหมู่บ้านแบบนี้ด้วย
ตั้งดูป่าพอดีครับมีคนนี้
น้ำบุกน้ำบุก
ใช่ไหม
อีพ่อได้ไปใช่เลย
นั่งผู้ใหญ่
นี่โทรศัพท์
เนาะ
อย่าเอิญไหม
มากินได้ไหมข้าวนาง
มันมีเยอะ
มาแค่ต้มปลาไอ้ทอ
มันเยอะประมาณแค่เอิญทอง
เยอะแล้วมันจะเป็นโทรศัพท์มาไปแล้วลูกไปแล้วไปแล้ว
ไปหน้านี่เมเดี๋ยวมาไปตำลัง
เพิ่นดีใจอันนั้นอย่าไปตลาดนะแม่
บอกเราไปในเมไปหน้าในเมก่อนเถอะพอได้คุณยางไปแล้ว
นี่ว่าย่อเบ็ดเฮ้ยอ๋อในเม็ดอ๋อตรงนี้น้อยอ๋อตรง
เออเอา
เอาไปไปเชื่อตลาดบ่
ดัดไปหน้าเด็กพูดนะก็ได้ไปจอดหน้าเด็ก
พูดที่กระดาษท่าเสร็จแล้ว
แล้วก็อ้อแล้วผู้ผู้เว้นค่าผู้ที่โง่ผู้ผู้โต
เรื่องอย่างบุ๋ย
หมดได้เนาะปล่อยไว้ปล่อยไว้หาดไว้ที่เดินได้
เบ็ดคือแล้วคือในทีหลังสู่อ้อแล้ว
ไล่พออ้อว่าน
โยเปิดลูกจ้าก็จะไปได้
แล้วมากินส่งเสียงเงินไปเป็นเงินเงินเพื่อเขาก้นเขาแล้วแล้ว
เดี๋ยว
ขอให้กินง่ายจูเลยเนาะ
อีกอีก
ปลาปีนี้
เอา
การเฮา
เอาบ่ไหมเสียงปังปังกันเอ็กโซนท่าน
เออ
เฮ้ย
คือฝ่ายเพื่อนบ่อยเหรอเห็นไหมเห็นแล้ว
ง่ายเลยพอทำสามที่หนึ่ง
ง่ายนะบอก
เป็นดอกมานะลุยมาลุยมาโอ้
วันน้ำแห้งไปว่างโอ้ไล่
ว่าอยู่ดูป่อยนกปีหน้าใช่
เฮ้ยน้ำโหด้วย
น้ำบ่อมาเนี่ย
มันบ่อเนาะมีให้ง่ายผาย
เอาพูดทำไมตีดิปะอ๋อนอกจ้ะ
ผายมาผายไหม้ปล่อยง่าย
ปูน้ำไหมปูถึงข้างหน้า
เนี่ยสำคัญยันอย่างเดียว
เนาะทำไมซักไม่ได้ซื้อ
เต๊ะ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 
หน้าตู้
เอาเด็ดปักบงมาปูทางน้ำมัน
อืมคือผักบุ้งปลูกไอ้
ปล่อยคำพายก็กระโหมตะเก้าวาดแหงไปซองขยักอะไรเนี่ย
น้องน้อย
มันได้อยู่เดี๋ยวถ้าเบิ่งปีหน้าปีที่มันอยู่ยังอยู่มันจะห่างเท่านึงนะ
จนบึ้มลงปานคนนึง
เชื่อมจะดูดยับลงไปนี่เตอร์บ่ได้เลยยังดูดูแล้วกว้าง
ปีละคืน
ฮะ
ปีละคืน
นั่งรับถือ
มึงไปเห็นแล้วดิ
เข้าไปเห็นเห็นเข้าไปเบิ่งแล้วเข้าไปจนไปมาเลย เป็นรุ่นนี้ไหม
น้ำทะเลนี่แล้วปัจจุบัน
อืม
น้ำล้น
นั่นคืออาบเป็นวิ่งอยู่
ในเมืองใหญ่สบาย
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
ไอ้ทองมีค่อยกินได้มัน
พาไปป่า
อยู่พูนเขาเฮ็ดนะ เต้าคนเดียวแล้ว ครัว
อืม อิ่มเหมือนทุกคน ปลาตัวเดียวกินมีเมื่อซ้ำ
มันครอบครัวเนาะ
อย่างมักหลายๆ
ตัวใหญ่ทุกคน เกือบ สองโลใช่ปลาตัวใหญ่แห้ง
โลกับหกขีด
เดี๋ยวปล่อย
สดฮะสามไม่ใช่
ตอนน้ำเลยยังไหม
น่ะโอ้ยขอโทษ
กินยาเนี่ย
หายแล้ว
น้อยตายเชื่อเบสจะคือยังเอาด่านตัว
โห
หาเท่าป่าแล้วมาทน
ตายครับ
มันป่ามันโคกมันไม่ดีมาก
มาไล่พันหน่อไม้ ห้องกันหน่อไม้
บ่ได้มาหน่อย
ถ้าเราจะไป แย่ไปหายะดักยิงหมูป่า
อ๋อ
โอ้ไปดูกันฮะ
ไป
มักมอนมัน
ไปนอนห้าง
มันเป็ดไปหา
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกัน แปลงรถท่าพะท่อน ไปเอาเบ็ดสิเต็มตัวขึ้นป่าทุกคน เครื่องเอาไปลายเติบนอนคืนเดียว เสียมได้ซะ
เดี๋ยวอะไร
นี่ เครื่องเขาก็เอาไปลายเติบ โอเคทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็
มีโทรศัพท์โทร
สิขอจบเท่านี้ก่อนทุกคนขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคน